ให้นางก็ก่อยกับประเทศพุทธเจ้าภาพโอเคไหม
ค่ะ
ครับปู
ให้นางรำคนรักเก้าสิบเก้าสิบ
คนที่หนึ่งขึ้นมาเลยปู
ขึ้นมาเลยบอกนางรำคนที่หนึ่งขึ้นมาเลย
อ้าวนางรำคนที่หนึ่งขึ้นมาเลยครับ
จ่ายคนรักเก้าสิบทอนมาคนรัก
คนคนที่หนึ่งขึ้นมา
ไม่หน่อย
เก้าสิบโอ้
เอามาแล้ว
ยพอจะหวานดอกอืมจ่ายให้พอดีเลยไม่ต้องทอนอืมจ่ายเก่าทิพเก่าทิพแล้วก็เก่าทิพอืมไปอืมจ่ายนางรำคนรักเก้าสิบอืมนางรำคนที่หนึ่งมายัง
มาแล้วครับ
มาแล้วจ้าปู
เออมาลูกมา อืมชื่อว่าอะไรลูกหืม
ชื่อพนิษพรนามมันเจ้าค่ะ
เออนางคณิตโพนำมันใช่ไหมลูกอืมเอาอะไร
ถวาย เจ้าค่ะ
ไอเตรียมเงินคนมาละคนละสิบบาทกันเลยครับ
มาถวายพ่อด้วย
ถวายพวงมาลัย
แต่มาทอน คนละสิบ
ปู่เก้าพวง
เออ
คนละสิบบาท
แล้วก็ปัจจัย
โอ
ร่วมถ้วายพระพุทธรูป
โอ้ดีมากดีมากลูกอาจจะลือจะลือนะลูก
เป็นทอน
แต่
นะอายุวันนะสุขะพระหึงๆแล้วก็รวย
พากันรวบรวมเล็กๆน้อยๆเจ้าค่ะ
ไม่เป็นไรอืมขอให้คณะนางรำคอยร่มเย็นเนาะเออถวายปัจจุปัจจัยปู่ตาปู่คือพระขาวและแม่ครูหอมหวนถวายพระพุทธรูปด้วย นางพนิพรนามมันนะลูกเนาะพร้อมกับนางเพ็ญซื้อนางขวัญจิตนางดอกแก้ว
เจ้าค่ะ
นางชวันนุชอืมนางราตรีนางประไพนางจำเนื่อนแล้วก็นอโถนรินทร์อะไรนะริ
นรินทิพย์เจ้าค่ะ
นรินทิพย์ใช่ไหมอืมอ่า
เจ้าค่ะ
ขอให้ลูกร้านถึงมาร่ำมือหนึ่งให้มือโขกมือหลับมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขะพระเฮงๆแล้วก็รวยนะลูกนะพ่อให้คนละเก้าสิบนะลูกนะ
จ้าปู
สาธุเจ้าค่ะ
ให้คนละเก้าสิบบาทเด้ออืมเอา
ทีมนางรำกับปู
เอาพ่อจัดจ่ายให้นางรำคนแรกถามว่าอีนางรำคณิตพรใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ถามว่าจะมือโชคมือรับมือพอเขียนไว้ใหายบ่มือ
พนิพร สาธุเจ้าค่ะ
จะได้มารำให้พ่อด้วยนะลูกนะ
ค่ะสาธุ
งวดจะมาจะได้ให้เป็นต้นให้พ่อนะ
สาธุเจ้าค่ะ
อ้าวให้เก้าสิบไปเลยลูกเก้าสิบนะลูกนะอืมให้เก้าสิบบาทนะคนแรกนะ
เดี๋ยวมาทอน ลูกถมทีลูกยังเป็นหนี้พออยู่เจ้าค่ะ
อืม อืม เออนางมันคือได้รู้ดอกโคตรเอาอืมเก้าสิบให้มันได้นะลูกนะอืมป่าบาทนี้เหลือนางรำคนที่สองนะลูกนะเหลือนางรำคนที่สองขึ้นมาอืม
เจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุ
ครับ
พ่อก็ให้คนละเก้าสิบ
อ่า
เดี๋ยว
คือเก้า
คนที่สองมาเลยครับ
จะเอามาทอนสิบบาท
คนที่สอง นางรำคนที่สองขึ้นมาเลย
อืม อืมนางรำนางงามเลยลืม
เพีย
ครับปู
มึงจะพูดไว้คนงามเนาะ
เขียนคนละสิบบาทเขียนคนละสิบบาท
อืม อืม เออ ให้ก้าวถึงมันละยืมขั้นให้หกถือพอมันยอมให้ยืม
ครับปู
ชั่วเขาถือได้ท่าท่าแป้งเนาะ
สาธุ
ครับ
เอออีนั่งล่ะชื่อว่าจังไหนลูก
ชวันนุช นามสอนจ้ะปู่
เออนางชวันนุชนำมาสอนถามว่าข้อเข็งเว้นให้ไม่มีถามหาโชคหาราบก็ไม่ค่อยมีแต่วันนี้พ่อจะให้ซื้อไปเก้าสิบเนาะลูกเนาะ
สาธุ
เออเอาเก้าสิบบาทแล้วลูกเด้อพ่อจะซื้อปลาทูกิน
สาธุ
เออพ่อได้ค่าเขียนคิวหรอกเนาะ
ค่ะ
พ่อได้ค่าเขียนคิวสิได้โชคทุกดอกอืมว่ามือโชคจักแก
สาธุปู
มาหาอีพอเนี่ยสิได้โชคสิได้มารับอีกนะ
จ้าปูมาอยู่จ้า
เนาะลูกเนาะ
จ้า
โอเคผ่านเนาะเออนางรำคนที่สองผ่าน
สาธุ สาธุ
เออวันนี้คนที่สามยืมคนที่สามยืม
ครับ
อืม
คนที่สามครับ
อืมบอกเสียอีก
ครับปู
เขียวเร็วๆนี่บอก
ครับ
อืมสปอร์ตเนาะเขาเริ่มหกศูนย์เร็ว
หกศูนย์
ทอนสิบบาท
อันนี้นางรำคนที่สามใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
ครับปู
ชื่อนางอะไรนะลูก
เพ็ญศรีสุธรรมรักษ์ค่ะ
นางไปซื้อสุธรรมรักษ์หน้าตาจิ้มลืมน่ารักนะลูกเนาะอืมเออบดาผัวกินเนาะลูกเนาะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คักเด้เนาะเออถามว่าจะมีโชคมีราบมืออ่าพ่อให้ไปเลยเก้าสิบนะลูกนะ
ค่ะ
ให้เก้าสิบบาทอืมอ่าไปต่อทึ่งต่อห้อนนะลูกเด้ออืมเออคนสวยใจดำเออใจดำจะกับหัวนั่นน่ะว่าค่ะ
ค่ะ กับผัวค่ะ
เออกับผู้อื่นกับว่าม่วนดอกพอว่าค่ะยาจะแบบดูบ้านนั่นน่ะมาคักมันเนี่ยเนาะอืมอืมเออน้ำพูนหนาตาจิ้มริมอืมรู้น้ำผัวหนาแค่อึกดุมว่ามันหนังกอง
นินทาเขาไง
โอ๊ยมาแล้วโอ๊ยชื่อว่าจังไหนลูก
ประภัยค่ะ
เออนางประภัยคนสวยเนาะ เออ มาวันนี้มารำถวายพ่อเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ถามว่านางคนนี้จะมีโชคไหมมึง จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานอยู่นะลูกนะอ่าพ่อให้ติ๊บไปเลยคนละเก้าสิบนะลูกเนาะแต่ว่าอีนางนี่พ่ต้องทอนเด้อให้เก้าสิบพ่ต้องทอน
ให้เก้าสิบบ่ต้องทอน
อืมเก้าสิบหามทอนไป เอาไปหมดเลย
แปดกว่าโมงวันนี้ครับไป
อืมเก้าสิบเอาไว้ทอนเนาะคนคือเฉยเนาะ
คนพิเศษ
อืมคนถึงมือโชคเยี่ยม
ครับปู
ให้เต็มเต็มๆไปเลยเยี่ยมไม่ต้องทอน
ครับ ได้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 ยินข่าวว่าป๋าหำมัน
หึ
ถามว่าเบอร์โทรเรียกปูมันเกิดครับผม
ตื้อ บาดบาดันบ่เยี่ยม
คุณนี่
เฮ็ดทายากันบ่เยี่ยม
ครับ
นั่นแหละพี่ถือเรื่องน่ะ
ครับ <laughs> ไม่ได้โกไอ้
อืม
น้ำพ่องที่ปูนางรำสุด
อืม เออแต่ยังว่าพ่อให้พิเศษไง ให้เก้าสิบไม่ต้องทอนเข้าใจไหม
ครับ ให้เก้าสิบบ่ต้องทอน
คำว่าเก้าสิบไม่ต้องทอนพ่อเอาเบื่อใบได้ให้เรื่อง
ใบลอยครับ
ไม่ลอยจ้ะปู
นั่นแหละพ่อว่าให้ทอนมีปัญหาอย่างว่าเรื่อง
บ่มีครับ
ว่ามีปัญหาผ่านเนาะเออผ่านไปไวเหมือนโกหกนางรำคนที่ห้าใช่ไหมแวงบอกเรื่องบังลูกเรื่อง
ครับ คนที่หาครับ
นางรำคนที่ห้าแล้วเนาะ
ครับ คนที่หากันมาเลยครับ
เออนางรำคนที่ห้าเขาอีนางรำคือได้อยู่เนาะอืมให้เก้าทิพแต่ว่าบ่ให้เขาทอนยืมมีปัญหาหรือ
ครับปู
เป็นมือปัญหาเออโคตรเหนื่อยเลย
มีปัญหาแมันบ่ปู
มือปัญหาข้อมูลมาเออแสดงว่าพี่สือข้อมูลเนาะ
ครับ
อืมนางรำคนที่ห้ามาแล้วเหรอลูกอืม
ค่ะ ราตรีพิงสว่างจ้า
นางราตรีเพ็ญสว่างถามว่าจะมือโชคมือราบมือเคาะขึ้นมือหายบ่มือแล้วลูกเด้อ
สาธุ
จะได้มารำถวายองค์ปู่ด้วยเข้าใจไหม
สาธุ
อ้าวพ่อให้เก้าถึงนะลูกนะทอนมาลูกอืมทอนมาลูกอืมเก้าถึงเนาะอืมนางสาวคนสวยน่ะ
สาธุ
อืมแต่มากคือเก่าน่ะนะอืม
ค่ะ
บ่มากบ่ได้หรือ
ค่ะ
คันบ่มากพอบ่ให้โชคนะต้องมานะลูกนะอืม
มากค่ะพอ
โอเคผ่านเนาะ
สาธุ
อ้าวนางรำคนที่หกอืมเดี๋ยวนางรำคนที่หกเริ่มอืมก็คือโอ้บ่เคยคือขับปอดตัวหัวหน้าเขาใช้ยืมเด้อจะได้เกิดัเจ้าภาพ
คร บ บ่เป็นหยังครับปู
แบ่งกันก็ว่าแบ่งบุญกันเนาะ
ครับปู
คันบ่คือก็คือบ่ได้บุญนะ
ครับ
นางรำคนที่หกชื่อว่าอะไรนะลูกนะ
จำเนียนชนเวียนค่ะ
เออนางจำเนียนเชิงเวียนถามว่าจะมือโชคมือราบมือนะลูกนะเคาะขึ้นเวียนหายไม่มือจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานด้วยเงินเก้าสิบบาท โอเคไหมลูกอืม
ขอบคุณค่ะ
เออได้เก้าสิบเก้าสิบนะลูกนะอืมอ่ะไป
สาธุสาธุ
สาธุ
ได้เก้าสิบอืมดีมากดีมากอืมรับงานลูกหรอก
ไทย
ค่ะขอบคุณ
แต่ได้มารับอีกแล้วลูกเด้อ
ค่ะ
อืมอ้าวนางรำคนที่เจ็ดอืมบาดนี้มันนางรำคนที่เจ็ดเองเอ๊ะเอ๊ะเกิดขึ้นเนาะ
อ่าคนที่เจ็ดครับ
นางรำคนที่เกิด
เป็นจั่งใดปูยังให้เกิดขึ้นมานี่
นางรำคนที่เกิดมายังอืมโอ้สาวโลขึ้นมา นางรำคนที่เกิดชื่อว่าอะไรลูกหือ
ชื่อว่าไงลูก
ชื่ออะไรนะ
นลินทิพย์ จันดาแสง
เออณลินทิพย์กันยาเฉยคนสวยเนาะอืมน่ารักจิ้มลืมอายุกี่ปีลูก
ยี่สิบปี
อืม
อ๋อยี่สิบทำไมไม่สิบเก้าล่ะลูกเดี๋ยวเบิ่งด่าว่าเบิ่งผู้สาวสิบเก้าฉันเด้อน่าจะจิ้มลืม เอาก็คือค่ะพ่ออยากให้พี่เสือมาเริ่ม
ให้พิเศษติปู
ลืมโป๊กใครพอ
ครับปู
ให้รวยสิบเก้าเริ่ม
ให้ร้อยสิบเก้า
ลืมออกเพื่อจะสิบเก้าเริ่ม
ครับปู
คนพี่เสือเนาะ
ครับ
พอไปงั้นเกิดขึ้นเกิดแค่แน่นอน เพิ่มมาให้ร้อยสิบเก้าเห็นไหมพี่เสือนั่นไงนั่งคนพี่เสือเอาใช้อีกสิบเก้านะลูกนะ
ครับปู ครับปู
เออเอาลูกนะขอให้มือโชคมือแรกมือโชคมือหมานะลูกนะจะยังมานำให้พ่ออยู่ลูกนะอืม
ค่ะ
มานำอีกนะลูกนะ
จ้า
อืมแหวนเรื่องว่าเรื่องนี่แหละคนเกิดมาสวยนะเรื่อง
ครับปู
เอื้องกับเขาข่างนะเรื่องอืมแล้วเปิดแค่อย่างนั้นเนาะ
ร้อย ครับ ครับ
เออใจไฟร้อยสิบเก้า
ได้แล้วครับปู
เออนางรำคนที่แปดอืม อืมมาแล้วบ่มาแล้วบ่
ครับ
นางคนที่เปิดคือว่าจังไหนลูก
ดอกแก้ววิเศษชูค่ะ
เออนางดอกแก้ววิเศษชู เออมาวันนี้มารำถวายพ่อใช่ไหมลูกอืมเออรำได้สวยนะลูกนะ
ค่ะ
ทั้งสวยทั้งน่ารัก อืมพ่อก็ให้ติ๊บไปเลยเก้าถือเหมือนเพื่อนนะลูกอืมแล้วลูกเนาะเออฮะจะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานดูนะลูกเด้ออืมได้มารำให้พ่อคือเก่านั่นนะโอเค
ค่ะ ค่ะปู
โอเค อืมได้เลยเรื่อง
ครับปู
เดี๋ยวคนสุดท้ายหรือเปล่า
ค่ะปูค่ะ
ครับ
เดี๋ยวคนสุดท้องน้องสุดท้าย โอ้คืองานยืนเนาะ
คนสุดท้าย
จังไรดีวะ
คนสุดท้ายคนสุดท้าย
ปูงามคือหมูติปู
เชิญค่ะ
โอ้ถือ
โอ้ย
โอ้ถือบ่ขืนบ่เนอกว่ะเริ่มจะได้ตกเติมหัน
ลูก ครับ ครับปูนะ
นางรับคนสุดท้ายคนที่เก้าชื่ออะไรลูก
นางขวัญจิตเพชรคงค่ะปู
นางขวัญจิตเพชรคง
ค่ะปู
พ่ออยากให้เติมพอนะ
ตืม
เอาอย่างนี้พ่อว่าจะให้คลิปเก้าสิมาลูก
ค่ะ
แล้วพ่อเปลี่ยนใจแล้วลูกอืม
ค่ะ
ยกให้พ่อซะ
ค่ะปู
โอ้ยคือพ่อนึกกันยกเพิ่มให้พ่อสักเก้าคลิปกันคือนะ
ค่ะปูได้ค่ะปู
โอเคนะลูกเนาะ
โอเคค่ะปู
ฉันถือได้โชคได้ราบหรือ
ค่ะ
เออให้อื้อนั่งราคือจังสันเพราะว่ามันถึงจะมือโชคมือราบมือโชคมือหมายเข้าใจไหมลูกอืม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยก
นี่แหละ
เพิ่มให้ปู
คนบ่คือกันเด้อ
ครับปู
อืม
เอาให้ปูเก่าซี
คนไม่เหมือนกันนะลูกนะ
ค่ะ
อืม คนคือกันแต่บ่คือกัน เข้าใจบ่
ค่ะ ค่ะปู
เออ จะได้โชคได้ราบได้โชคได้หมานแล้วลูกเด้อ
ค่ะปู
ให้หางมือดีได้กิจการงานเจริญก้าวหน้าอืมน่า
ค่ะ ค่ะปู
งานเราพูดคือได้หูจักไปบ่าย
ค่ะปูสาธุปู
อืม เนาะอ่ะโชคหมานร่ำรวยนะลูกนะ
ค่ะปูปูค่ะงวดที่แล้วปูบอกว่าปูจะ
อืม เฮ็ดยังไงพ่อคือเฮ็ดหยังพ่อคือขี่จักรยานแต่กูว่าคือเฮ็ดหยังล่ะ
ปู ปูบอกว่าให้หนูขึ้นมาเอ่อคนที่เก้าปูบอกว่าจะ
เฮ็ดจังไงบ่
ให้โชคให้ลาบลูก
อืม
สามตัวค่ะลูกบดาผัวค่ะ
นั่นเนี่ยพ่อให้แล้วเลยจะด่าผัวนะลูกพ่อก็ยังว่าพ่อเขียนทับผัวบ่พ่อว่าจังสันบ่ลูก
ค่ะปู
เศร้าดาบัวติครับผม
เออเข้าดาวไปลูก
เศร้า เศร้าดาค่ะ สอนซื้อ
สอนพ่อเงาเงาๆบ่ลูก
ๆสอนพ่อยาวๆค่ะปู
อย่าตีเขานะลูกเด้อ
ค่ะ
เออดีมากเดี๋ยวพ่อจะให้พิเศษเนาะ
ค่ะปู
เอาจะคือป้ายืม
ครับ
ในรางวัลชมเชยเด้อ
ครับปู
ว่าพ่อบอกว่าให้ด่าผัวเนาะ
ครับ
โอ้ยมาเฮ็ดดีซะลูก อืมดีมากพ่อจะให้พิเศษเลยเด้อ
ครับ
พ่อให้ไปเลยเนาะลูกเนาะ
ค่ะ
ป้าดบ่มีผู้ใดใช่ได้ป่านนี้เด้อเยี่ยม
ครับปู
ว่ามันธรรมดาได้นี่ด่าผัวคักขึ้นหนังเนี่ย
ครับ
บันนี้อ่อนลงไหมเยี่ยม
ครับปู
จากเคยด่า อืมบัดนี้เฮ็ดเฮ็ดทำงานเรื่องอืมบัดอีพ่อบอกว่าห้ามด่าผัวพ่อจะให้โชคสามตัวเลยเนาะจะได้รับรอยนะลูกเนาะเอาอย่างนี้พ่อจะให้ทิปไปเลยเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้าร้อยเจ็ดสิบจัด
เก้าร้อยส
สาธุสาธุปู
ไป
าธุ
จัดไป
สาธุค่ะ
สาธุ
เก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะพิเศษเก้าร้อยเจ็ดสิบอืมน่ะเห็นบ่ขั้นเบาฟังความพอพ่อก็หันเรื่อง
ค่ะปูค่ะ
ครับปู
อืมขั้นว่าบ่ฟังความพอบ่หันเรื่อง
ครับ
ค่ะปู
ได้แล้วเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะ
สาธุ สาธุค่ะปู
เออให้มือโชคมือราบมือโชคมือมันอายุวันนะสุขาพระหึงหึงแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะ
สาธุค่ะสาธุค่ะปู
โอ้ยยังมาท่วงพอลูก
เดี๋ยว
ทวงเถินเนาะเก้าร้อยเจ็ดสิบนะลูกนะอืม
ค่ะ จ้าปู
เอออาจจะเจริญเจริญลูกอืมมารับคือเก่านะลูกนะ
ค่ะมาคือเก่าค่ะ ได้บ่ได้กลับมาคือเก่าค่ะพ่อ
โอเคโอเค ได้เลยลูกน่าเห็นว่าเรื่อง
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
นางรำพอนะเห็นไหมเออนางรำมือเข้าโครงเนาะ
ครับ
แต่ได้อยู่แต่ไม่ได้เหมือนกันนะอืมมานะ
ครับปู
เพราะว่าเขาต้องแก้เคล็ดเริ่มต้องแก้เคล็ดเข้าใจไหม
ครับ
พวงมาลัย ไอ้พวงมาลัยนำเด้อค่ะปูถวายค่ะ
เออต้องมือเคล็ดอืม มาเห็นว่าได้พวกมาได้พวกคุณน่ะ
ค่ะ
เอาชักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ขอให้ลูกหลานนางคนนี้อืมรวมกันมากับนางรำ ขอให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้จะได้รำถวายองค์ปู่ท่านนะเจะลืมจะลืม
จ้ะสาธุค่ะปูสาธุ
เออนะจะลืมเด้อลูกเด้ออืมมาเปิดเจ้าขันตัวทำด้วยจิตทำด้วยใจเนาะลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืมเอาเยอะก็ได้เยอะก็ได้
ค่ะ
ใจเย็นอืมเปิดเจ้าค่ะอืมสรุปแล้วเนาะลืมเนาะ
ครับปู
สรุปเรียบร้อยเกตนั่งร่ำคนรักเก่าคลิปใช่หรือไม่
ใช่ครับ
แต่ว่าคนพิเศษให้อืมร้อยสิบเก้าหรือได้เรื่อง
ร้อยสิบเก้า
อืมแต่ว่าอีนั่งคือถ่ายเรื่องมากแบบมีปัญหาอย่างนี้
ครับปู
หัวก้อนกระติ่งผัวเลย
ครับ
พ่อคือโกรธฉักหัวเขา
ครับ
อืมก็คือโกรธคือเกินที่หัวผัวน่ะเรื่องไปแล้วเนาะยืมเนาะไปแล้วเนาะ
ไปแล้วครับปู
เพราะอย่างนี้พอบอกผัวพ่อจะบอกผัวที่นั่งหนูว่าด่าผัวน่ะยืมด่าด่าอีหยังยืม
ไม่แล้ว
มาแล้วบ่ลูก
พี่เจมันค่ะจ้ะ
มาอย่างไรลูก
ไปแล้วปู
ไปแล้วบ่
ไปแล้ว
พอแล้วลูกแล้วไปแล้วไปอีหลีบ่เนี่ย
ไปอีหลีครับ
อะให้ไปอีพ่อคือว่าต้อนพ่อจะยื่นพ่อว่าขวานน่ะยืมปิดประตูดีแล้วนะยืมเนาะ
ครับ
จ้าอยากผัวน่ะยืม
ครับ
พ่อก็ยังไม่แผงฉันดื้อ
ครับ
เท่าดาผัวแล้วลูกนับแต่มือเป็นต้นไป เออข้าเท่าดาพ่อคือให้ตัวดีสามตัวตรงเลยพ่อว่าจังซี่
ครับ
มันช่วงพ่ออีกเรื่องขนาดพ่อเว้าเรื่องคือคือแล้วก็บ่ด่าผัวคือเก่ามาเรื่อง
ครับปู
จากกิ๊กหัวผัวใช่เรื่อง
ครับ
ดีขึ้นมั้งลูก
เอ
ล่ะข้าถาปูตาน่ะเออพ่อละรอเอาเรื่อง
ครับ
วันนี้แหละจะได้มาท่วงพอมาเรื่อง
ครับ
พอคือว่าเสียสามตัวค่ะโอ้พ่อก็อยากคือชัดจานเนาะเรื่องเนาะลูกผู้ชายใจเกินร้อยเนาะ
ครับปู่ ครับปู่
พ่อก็จัดให้กันแล้วเก้าเจ็ดศูนย์เหมือนอือทำเรื่อง
แม่นอีหลีติปู่
เออเดี๋ยวมันบ่พ่วงพอ
ครับ
ถ้าบ่พ่วงเรียบร้อยตายหมู่เลยเรื่อง
ครับปู่
อืมเนาะ
ครับ
โอ้แสดงว่าอีนั่งนี่สมองอยู่นะ
ครับ
ทำพ่อมันจำแต่มันดาวผัวกระดอกกระเดื่องเนาะลูกเนาะ
ครับปู่
เออบัดนี้คืออ่อนลงแล้วล่ะ อืมคงจะได้รางวัลแล้วล่ะเรื่อง
ครับ
เนาะเรื่องบ่สังเกตบ่คือเรื่อง
ครับปู่
มาบ้านเมืองเขาน่ะพ่อให้จึกหมดบ่ให้จึกอีนั่งนี่
ครับ
อืมบัดนี้พ่อเนี่ยทำว่าหนังพ่อเอาเพิ่มขึ้นมาเริ่ม
ครับปู่
เพิ่มขึ้นจากเข้าทึกมาเริ่ม
เพิ่มขึ้น
อืมไปได้เปิดเก้าร้อยเจ็ดทึกมาเริ่ม
ครับ
เพิ่มขึ้นพึ่งนึกพิจารณาเบิ่งเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
งานดับผู้ใดจะจมให้ผัวเด้อลูกเด้อขั้นผู้ใดอยากได้คืออีนั่งหลายคน อืมเก้าร้อยเกิดขึ้นหามดาผัว จนกว่าหัวจะออกนะลูกนะ
สาธุ
อดเลยว่าจากว่าสิดามันเหมือนแรกอดไว้นะลูกนะอืม ถ้าราผัวประมาณนะลูกเด้ออืมจำไว้เรียกกอยตัวดีอืมแต่โม่
บ่มีผัวจ้า บ่ได้ด่าจ้ะปู่
เรียกไปฉันเนาะ
จ้า
อืมเนาะเรียกไปเนาะยังไงร้อน
บ่มีเจ้าค่ะปู่
อืมทำพ่อก็ถือเลยว่ามือผัวยังกันเนา
เจ้าค่ะ
มือว่าผัวน่ะ
อันมีกิ๊กเจ้าค่ะ
คิดก็จะไปด่าเขาเด้อ
เจ้าค่ะปู่
เขาก็ให้ขี่รถน้ำร้านอืมเขาย่านลงรถได้เนาะบักเสือเอิงเนาะ
ครับปู่
อืมต้องรักเธอก็คือแผลผู้หญิงนั่นน่ะอืมถ้าจะธรรมดาเข้าเนาะเออกระตัวกันตัวตัวว่าพ่อจะให้ตื้ออืมมันเท่าดาเด้อบักเสือเอิงใช้วิชาของพ่อเด้อ
ครับปู่
อืมขั้นเมื่อดาผู้ใดจำไว้เด้อลูกเด้อ เออ มึงด่าดีเด้ออีพอบอกเรื่องอืมคันมึงด่ากูมึงบ่ถึงเรื่องเรื่อง
ครับ
ดีว่าเรื่องคาถาพอเรื่อง
ดีอยู่ครับปู่
อืมเนาะเอาจังสันเนาะลูกเนาะอืมอ่ะ
ครับ
คือหวานก็ยิ้ม
ครับผม
นั่นยิ้มจำได้แล้วเห็นบ่บักพร้าวพอมันหวานรุ่นเก่าชิบเก่าชิบอีกแล้วยิ้ม
ครับปู
หวานจวดจัดวันนี้วันนี้จัดเต็มจัดเต็มแล้วลูกเด้ออ้าวขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้อายุวันนะสุขภาพร่างเฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญเลยค่ะโอเค
ครับปู่
เจ้าขึ้นดูบ่า
บ่ครับ
ชิบเจ็ดอืม
ครับ สาธุ สาธุ
เอานี่เลยที่เรา
ครับนั่งเด็กหน่อยครับ ปูให้ร้อยสิบเก้าบาทครับให้พิเศษ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แล้วก็ปูให้อีกคนสุดท้ายคนที่เก่าครับก็คือเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเลยครับเด้อครับให้ตืมปูครับเก้าสิบบาท ให้ตืมจากติบเก้าสิบบาท ปูให้ตืมเก้าสิบบาทครับครับ ปูก็เลยให้สามตัวเข่งๆให้นั่งลำคนสุดท้ายคือเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทเลยครับเด้อ ครับสำหรับนางร่ำเนาะไอ้ปลาหำครับสีเพิ่นมาสักการะกราบไหว้ปู่ปู่บอกแลนลงหอไปหยิบลอตเตอรี่ครับคือ15 16นะครับเด้อ15 กับ 16ครับกับ FC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีนางร่ำเอ่อรางวัลครับสำหรับติปนางร่ำคนละ90บาทครับมีนางหนึ่งครับที่ปู่ให้บ่คือหมู่คือ119บาทครับแล้วก็อีกเอ่อคนหนึ่งครับปู่ ให้เก้าสิบบาท แต่ว่าให้เงินแบ่งร้อยครับบ่ต้องทอนครับกับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำจากของปู่มีรางวัลแต่ว่าเงินแบ่งร้อยครับเลขท้ายเงินก็คือ 498เลยครับเด้อสำหรับคนสุดท้ายครับที่ปู่บอกเพิ่นว่าบ่ให้เพิ่นด่าผัวกันงวดสิมาเพราะสิให้สามตัวว่าซั่นว่า ครับงวดนี้ปู่เลยให้เพิ่นเพิ่นมาทวงสัญญาปู่ให้อ่านางรำท่านนี้ครับที่ปู่อ่าบ่ให้ติปคือหมู่ให้เอาติปไป เอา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 ให้ปูครับให้ผู้นี้เอาให้ปูเก้าสิบบาท แต่ว่าปูให้เพิ่นเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทคือครับเด้อเก้าร้อยเจ็ดสิบบาทครับอ่าครับพิจารณาดีๆครับทุกคำบอกคำเดียจาของปูมีรางวัลครับแล้วก็จัดด่วนเนาะครับเนาะจัดด่วนปูบอกแตงโมครับไปเอาสระอาอยู่บ้านบ้านเลขที่แตงโมก็คือสองหกนะครับเด้อก็อย่าลืมสองหกครับมีสองหกหนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะครับเนาะที่ปูให้แนวทางครับกะแตงโมมีหยังเพิ่มเติมบ่
บ่ค่ะ ตามยิ้มเลยค่ะ
ครับกับ FC สายบุญทุกๆท่านครับอ่าสุขๆมันๆลำๆได้ด้วยครับกับแนวทางบ่ว่าจะเป็นอาหารกลางวัน หรือว่าอาหารเย็นอาหารแรงหรือว่าสองทุ่มกว่าๆสองทุ่มครึ่งนะครับเนาะ FC กับพิจารณาดีๆครับทุกคำเบาคำจาของปูมีรางวัลติปนั่งล่ำก็อย่าลืมคนละ 90 บาทครับแล้วก็อีกคันหนึ่งครับให้ปูว่าอ่าให้90 บาทแต่ว่าให้เงินแบ่งร้อยบ่ต้องทอน4เลขท้ายอ่าเลขท้ายเงินก็คือ 498 นะครับเนาะครับแล้วก็ให้อีกอ่านางหนึ่งครับก็คือ 119 บาท
ค่ะคือให้ยิ้มบ่ค่ะ
ครับผม
ให้ยิ้มเพิ่มให้สิบเก้าบาทเนาะค่ะ
ครับให้ยืมเพิ่มให้สิบเก้าบาทด้วยครับเด้อครับสิบเก้าบาทครับกับพิจารณาดีๆครับ
ก็เลยเป็นหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะค่ะ
ครับก็เป็นหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท
ค่ะ
ครับผมกับพิจารณาดีครับทุกคำบอกคำจากของปูมีรางวัลแต่ว่าปูบอกว่าให้นางล่ำคนสุดท้ายให้บ่คือหมู่เก้าร้อยเจ็ดสิบบาทถูกต้องแล้วว่าสันว่า
ค่ะ
ครับกับ FC ทุกๆท่านได้เบิ่งคลิปนี้แล้วครับก็สุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆนะครับเด้อค ก็ขอ FC สายบุญทุกๆท่านสุขๆมันๆลำๆด้วยสวัสดีครับ
ค่ะสำหรับแนวทางเนาะค่ะพินิจพิจารณาเบิ่งค่ะ ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางค่ะ ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะขอกราบสวัสดีค่ะ